นี่นะครับพระปิดตานะครับหลวงพ่อพร้อมวัดพระงามนะครับปี2483นะครับเนาะ ลูกศิษย์หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับก็สร้างแบบเดียวกันนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับปี2483เมฆพัด2483นะครับ ก็เนื้อคู่ก็หลวงพ่ออีนะครับยุคอินโดจีนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกมาด้วยมูลเหตุเดียวกันนะครับเนาะสร้างเพื่อให้คนใช้คุ้มตัวในยุคสงครามอินโดจีนนะครับเนาะ ก็ดูไหมครับเนาะเมฆพัดเก่าเนี่ยจะเหมือนที่ซอ 2B นะครับฝนกระดาษจะออกมันๆนะครับเนาะ แล้วก็ดูรอยจานตรงพุงนะครับปี2483นะครับเนาะนี่นะครับ ดูตรงเขานะครับเห็นไหมครับ นี่นะ ครับ ดูตรงแขนนะครับอยากให้ดูนะครับเห็นไหมครับเหมือนที่ซอ 2B นะครับเนาะ ฝนกระดาษจะออกมันๆนี่นะครับมันๆขาวๆเนี่ยนะครับเทาๆเนี่ยมันจะออกประมาณนี้นะครับเนาะ และด้านหลังนะครับผม